สะดวกสะดวกหน่อยครับ
ตัดตรงนี้อีก
ฟันให้รอบ
ต้องหมด
ประมาณนิ้วหนึ่งนะครับเนาะ
ก็คือมัน
ห่างกันประมาณสักหนึ่งนิ้ว
หนึ่งนิ้วอืม
หนึ่งนิ้วไม่บรรทัดนะครับไม่ใช่หนึ่งนิ้วเฮานะ
หนึ่งนิ้วบรรทัด
หนึ่งนิ้วไม่บรรทัดนะครับ
อ๋อ นี่ก็ตอนก่อนเนาะ
อ๋อมาแล้วเนี่ย ไม้ดิน
อันนี้กรอบ
อืม
แล้วแกะเปลือกมันออก
ต้องขูดไหมอาจารย์
ขูดขูดหน่อยครับ
กูได้เยื่อออกกันเนาะ
วิธีการขูดเดี๋ยว
เรียบร้อย
อ๋อ
อาจารย์ทองสาธิต
ขุดลงข้างล่างนะครับเนาะ
อย่าอ่าขูดลงข้างล่างนะครับ
ไม่ต้องให้มันโดนข้างบนนะเพราะว่า
อย่าอย่าขูดขึ้นข้างบน
รากมันจะออก
เอาลักลองดู
อ๋อ
ไม่ให้ถูข้างบนด้วยเหรอ
ไม่ให้ถูกข้างบน เพราะว่า
มีเทคนิคนิด
เดี๋ยวพวกอันนั้นมันจะช้ำนะครับเนาะ
ขุดลงข้างล่าง
อ่าครับ
พวก
อ๋อ เราต้องการให้ราก
ท่อท่อน้ำท่ออาหารมันตรงนั้นมันจะช้ำ
คือตรงตรงนี้อย่าไปยุ่งใช่ไหม
ครับ
อ่าครับ
เออ
สมัยผมเรียนเกษตรมันติดศูนย์ตลอด จนนี้ผมก็ต้องมาทำเกษตร
แล้วก็บี้บี้หน่อยมือบี้บี้หน่อย
เพราะบางคนนี่ ขูดทั้งข้างบนข้างล่างเนี่ยกระทบข้างบนแล้วข้างล่างเนี่ย
ตาย
เวลาประกบนะให้มันอยู่อันนี้เนาะอยู่ตรงกลางนะครับเนาะ
เออมัน ให้แผลข้างบนมันช้ำ
ยกกิ่งมา
ครับมันก็จะแห้งครับ
อืม
ขอให้มันหงายขึ้นเนาะ
ครับหงายขึ้นเดี๋ยวจะได้รับ
ครับแห้งขึ้นหน่อยเพราะช่วงนี้มันหน้าฝนเวลาไอ้นี่มันแห้งมันก็จะฝนตกมันก็จะซึมไปหน่อยนี่แหละครับ พันผ่าเข้า
ถึงฝนไม่ตกโดนแฉะชื้นไงมันก็ไม่เป็นไร
แปะแล้วก็พัน
เรียบร้อย
โอ้
ได้ละหนึ่งกิ่งครับ
อืม
อืม
เยี่ยม
แค่นี้แหละ
แค่นี้ครับ
โอ้โห